สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับนี่คือช่วงใหม่ของรายการเรานะครับเป็นช่วงกลัดมันฉันและเธอนะครับก็เป็นเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศนะครับซึ่งเราก็ให้ความรู้โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเอาละครับวันนี้นะฮะช่วงกลัดมันฉันและเธอสนับสนุนโดย เครื่องดื่มกระเทียมทองลูกกระเทยตัวจริงต้องแต่งหญิงไปเดินสีลมนะครับผมเอาละครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องทางเพศนะครับมาให้ความรู้กับเราครับท่านอาจารย์แท่งทองคำกลมกลึงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คำถามที่หนึ่งนะครับถามกันมามากเลยว่าอาจารย์ครับ
ครับ
ปัญหาเรื่องของนกเขาไม่ขันเนี่ยทำยังไงครับ
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า หลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้
โดยเฉพาะผู้ชายครับ
คือต้องดูก่อนว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นนกเขาหรือเปล่า มันอาจจะเป็นนกพิราบหรือนกกวัก นกกวักมันร้องกวัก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 อยู่ตามพงหญ้า
อาจารย์ครับ
คือเขาจะใช้คุณต้องฟังผมก่อน
ครับ
ตัวละ20,000 30,000แล้วแต่
แต่ว่าตรงนี้เขาถามเรื่องนกเขาไม่ขัน
หา ถ้านกเขาไม่ขันก็ต้องดูก่อนว่ามันอาจจะเป็นนกกวักหรือนกพิราบแล้วแต่ถ้าเป็นนกเอี้ยงมันจะจ้าจ๋า
แล้ว
จ้าจ๋ามันจะร้องพูดได้นกเอี้ยงมันจะพูดได้
อ๋อแล้วทำไงให้มันขันครับถ้านกเขาไม่ขัน
พาไปพบสัตวแพทย์ กล่องเสียงหรือว่าหลอดเสียงของนกเขาอาจมีปัญหา
อ๋อ ก็ตามนี้นะฮะก็พานกเขาของท่านที่ไม่ขันไปหาสัตวแพทย์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่รักก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไม่ขันไม่เป็นไร
ท่านผู้ชมที่เปิดทีวีมาตอนนี้เรากำลังคุยปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเพศนะครับซึ่งข้อแรกคือถามว่านกเขาไม่ขันท่านก็ตอบมาแล้วนะฮะข้อที่สองมีคำถามนะฮะจากสุภาพสตรีหลายท่านบอกว่า
ครับ ครับ
มีปัญหาเรื่องมะเขือเผาทำยังไงดีอาจารย์มะเขือเผา
ผมบอกเลยว่ามะเขือเผาถ้ามีปัญหาตรงนี้เนี่ย
ครับ
สุภาพสตรีหลายคนก็ไม่ชอบ
ทำไงดีฮะ
นะครับถ้าไม่ชอบมะเขือเผาก็แนะนำเป็นต้มไป
ฮะ
ต้มหรือกินสด เพราะว่าถ้าเผาเนี่ยมันจะมีรอยไม่ไหม้ถูกไหมฮะแต่อยู่ที่ว่าถ้าคุณเอาไปเผาเนี่ยมันเป็นมะเขืออะไร
ครับ
ถ้ามะเขือเปราะมันจะไปเผาไม่ได้
มะเขือพวง
มะเขือพวงลูกเล็กใส่พริกกะปินะครับผม
มะเขือเทศ
แล้วมะเขือเทศนี่เราต้องไหว้เพราะว่าพระเทศยังไหว้มะเขือเทศต้องไหว้ นะครับแล้วก็แล้วแต่มะแว้งก็กินดีมะแว้งกินมะแว้งก็แบบกระหายน้ำมันก็จะกระชุ่มกระชุ่มกระชวยขึ้น
ฮะ เรื่องมะเขือเผาไปมาแว้งเลยนะฮะเอาต่อไปเลยนะฮะอาจารย์ครับคือล่มปากอ่าว โอ้โหนี่เยอะมากแก้ไขไงครับล่มปากอ่าว
จริงๆเราต้องฟังพี่ตูนก่อนเพราะพี่ตูนเขาเตือนแล้วเขาบอกว่า
พี่ตูนไหนฮะ
พี่ตูนบริสแลม
เตือนเรื่องกับการล่มปากอ่าวเนี่ยฮะ
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งเขาบอก พี่ตูนไง
ปัญหาเรื่องล่มปากอ่าวพี่ตูนบอก
ใช่ใช่คือต้องบอกว่าถ้าเรือเล็ก ออกไปแล้วไปเจอมรสุมถ้าเราไม่เช็คกรมอุตุนิยมวิทยาให้ดีว่าวันนี้เราจะมีมรสุมเข้า
เป็นไงครับ ครับสุดท้ายก็
ถ้าคุณเอาไม่อยู่คุณก็ล่มปากอ่างถูกไหม
อ๋อเป็นที่มาของเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง
แถวนั้นอาจจะมี พื้นดินพื้นทรายที่ตื้นเขิน และที่ถ้าเรือบรรทุกสินค้าเนี่ย
ครับ
มันท้องมันใหญ่นะท้องมันใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมาถึงแล้วบางทีไปเข้าร่องเล็ก
เพราะว่ามันมีลูกเรือไหมท้องมันใหญ่นี่
เขา
ผมไม่รู้ว่าเรือมันท้องใหญ่มันมีลูกเรือไหม
อ๋อ คุณพูดตลก
ครับไม่ใช่ผมว่าไม่รู้เหมือนกันใช่ผมถามอาจารย์อ่ะ
ก็แล้วแต่ นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะให้ดี
ครับ
ไม่เอาอ่าวดีกว่า
ไม่เอาอ่าวดีกว่า
จะได้ไม่ลงปากอ่าวไง
อ่ะก็วันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศไป ไม่น้อยก็น้อย นะครับเราไปได้ความรู้เรื่องสัพเพเหระซึ่งทางรายการเราไม่ได้ตรงกับ
คุณวัน คุณพูดยังไงไม่น้อยก็น้อยคืออะไร
คือผมกำลังบอกผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยใครที่เปิดมาตอน 4:30เนี่ย
ไม่มากก็น้อย
ไม่น้อยก็น้อยแหละฮะไม่มากก็น้อยนี่ผมไม่กล้าพูดเพราะมันกระดากปาก
แล้วแต่คุณ
แล้วก็รายการเราไม่รู้ได้จะหยุดได้นานไหมเพราะว่าเราถามอีกอย่างแต่ตอบอีกอย่างน่าจะเปลี่ยนชื่อรายการว่าถามอย่างตอบอย่างอ่ะวันนี้เราลาท่าน อาจารย์ไปก่อนนะลาไปก่อนอาจารย์นะ
ผมอยากมาผมอยากมา
ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
รู้จักแมวอ่าวเนาะ
ไม่เอาไม่เอาเลยอ่าวก็ไม่เอาทะเลก็ไม่เอา